ทำเมนูนี้ทีไรข้าวหมดหม้อทุกทีแหละครับ กับไก่บ้านหลงดงครับ เริ่มจากใส่พริกแห้งไปสักสิบเม็ดครับ แล้วก็พริกจินดาอีกสักห้าเม็ดครับ ข่าหั่นเต๋าหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตะไคร้ซอยอีกประมาณหนึ่งต้นครับ ใบมะกรูดซอยอีกประมาณห้าใบครับ กระเทียมห้ากลีบครับ หอมแดงอีกห้าหัวครับ เกลืออีกครึ่งช้อนชาครับ กะปิหวานอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเชฟก็เริ่มปั่นได้เลยครับ ถ้าไม่ใช้เครื่องปั่นก็นำไปโขลกในครกก็ได้นะครับ ดีกว่าเยอะเลย เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องที่เราไปปั่นมาเมื่อกี้ครับ ลงไปผัดให้หอมเตะจมูกขึ้นมาก่อนเลยครับ
ข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
แป๊บเดียวก็หอมฟุ้งไปหมดแล้วครับ เชฟจะใส่ไก่บ้านลงไปเจ็ดร้อยกรัมครับ วันนี้เลือกใช้เป็นไก่บ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตกเย็นเชฟจะได้เอามาทำเป็นเอ่อกับแกล้มสักเล็กน้อยนะครับ ผัดให้ไก่สุกให้หมดเลยครับ
เชฟจอมหอมครัวไม่แล้วอย่ารอช้า
เติมน้ำเปล่าลงไปหรือน้ำล้างครกก็ได้นะครับ กะว่าให้ท่วมเนื้อไก่เลยนะครับ น่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ อ่า แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาก่อนครับ เราจะรวนไก่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะเปื่อยตามที่ต้องการ น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ตัดน้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนชาครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน
แล้วก็เริ่มรวนไปเรื่อยๆเลยครับ
ไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอม
ตามด้วยข่าครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหล
แล้วก็ ตะไคร้หั่นท่อนครับ
สักครั้งรับรองไม่มีวันลืม ข้าวหมดหมดหม้อทุกครั้งที่ทำตาม
รวนไปจนกว่าน้ำจะหวดลงไปเรื่อยๆครับ เริ่มหวดลงไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหมครับ ตามด้วยใบกะเพราตบลงไปเลยครับ เพิ่มความหอม ผัดให้ใบกะเพราโดนความร้อนอีกเล็กน้อยครับ เมนูที่เป็นได้ทั้งกับแกล้มและกับข้าวเลยนะครับ รสชาติเข้มข้นแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรขึ้นมา ตอนกินอาจจะมีความเหนียวๆหน่อยนะครับ และก็ต้องแทะกระดูกไปด้วยนะครับ นี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะครับ มันอร่อยจริงๆครับ เมนูนี้อยากให้เราเอาไปลองทำกันดูนะครับ เชฟเอามาแนะนำกัน ลองดูครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ